สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยครับสำหรับนี้ก็มาแกะกล่องกระเป๋ากล้องของตัว foto file นะครับ นี้อยู่ที่1,190นะสั่งมาตอนงาน Payday นะครับวันที่25ได้รับของวันนี้วันที่30นะครับ แกะดูกันกระเป๋ากล้องของ foto file นะ ยี่ห้อของเขาเองเลยนะครับ กระเป๋ากล้องสะพายข้างผมอันเก่ามันก็เก่าแล้ว แล้วก็มีใบเล็กๆที่ซื้อมามันก็เหลือไว้พกพานะครับ เวลาไปถ่ายเป็นการเป็นการก็ จะลำบากหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะชอบพก2เลนนะหรือไม่2 body 2เลนแล้วก็แล้วแต่นะ กระเป๋านะ สีดำ มันมีหลายไซส์นะครับ กระเป๋าเนี่ยแล้วแต่ชอบนะ จริงๆผมชอบกระเป้สะพายนะครับแต่ผมรู้ว่าเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยต้องหยิบอุปกรณ์เนี่ยมันลำบากนิดนึง ผมก็เลยเวลาถ้าไป งานเป็นการเนี่ยผมก็จะชอบใช้ ไอ้ตัวที่เป็นสะพายข้างมากกว่านะ มีเบิ้ลมาให้นะครับ ตัวอันนี้โอ้ตัวนี้ให้มาหลายอันนะครับ ปึ๊บน่าจะดันอย่างนี้ได้เนาะ มีไส้หลายอันอยู่นะครับก็ปรับแต่งเอาตามสภาพนะครับ เอานี้ออกเนาะ ก็1 body 2เลนน่าจะพอได้นะครับสำหรับ ไอ้นี่นะใหญ่ๆถ้าเป็น mirrorless เนี่ยน่าจะพวก M50 พวก mirrorless APS-C น่าจะได้2 body ได้พอได้นะครับนะ เราไปจัดก่อนนะครับ จัดเอานะตามชอบนะ ตามขนาดกล้องเรานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับก็เป็นตุ๊กแกนะครับใส่ได้ อันนี้เนาะเราแต่จะใส่แบบไหน ถ้าใช้เลนส์ RF เนี่ยจะใช้สั้นกว่านี้นะเพราะว่าไม่ต้องมีตัวอะแดปเตอร์อาจจะยัดตรงนี้เข้าไปได้ อันนี้ไม่มีอ่ะก็ ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะเหมาะสำหรับปักหนึ่ง body 2เลนส์อะไรประมาณนั้นนะ มีช่องด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่องด้านข้าง กว้างประมาณนี้เนาะ อย่างได้นี่ได้เนาะ ด้านข้างอีกอันหนึ่งพอๆกันเนาะ แล้วก็มีตัวนี้ เก็บพวก memory พวก ถ่านนะครับนะ อันนี้ก็มี เป็นสะพาย เขาเรียกอะไรคาดเอวนะครับ ตรงนี้นะก็มีลิ้นอยู่ นะครับ นี่ก็ช่วยได้นะเวลาที่เราไปก็คือพอเราสะพายข้างสะพายไหล่เนี่ยแล้วก็เอาเนี่ยคาดเอวด้วยมันก็ไม่ให้แกว่งมากนะ หรือใครจะชักคาดเอวอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ชอบนะ ส่วนใหญ่ผมชอบสะพายไหล่ มากกว่าเพราะว่ามันหยิบจับสะดวกนะ เอวไม่ได้อึดอัดนะครับชอบอึดอัดแต่เดี๋ยวก็จะใช้กางไว้เพื่อไม่ให้กระเป๋ามันแกว่งไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่องก็ไม่เยอะมากนะครับนะแต่ถ้าไปไหลสะพายข้างได้นะ สะดวกก็ หนาโอเคนะครับนะ ช่องก็จัดเอาตามแล้วแต่กล้องเรานะ ก็อันนี้ก็เป็น นี่ in Thailand 100% นะครับของ Photo File ก็มีลูกตาต้นไม้อยู่นะ อันนี้ก็ เอาไว้รัดพวก อะไรก็ได้นะครับขาตั้งเล็กๆก็ได้นะ รัดตรงนี้ได้แต่ผมไม่ค่อยนิยมนะครับผมดูว่าขาตั้งเนี่ยมันก็หนักคือดีๆนะมันก็หนักนะมันถ่วงมากเกินไม่ไหวปวดไหล่ ก็ จบถึงแล้วนี้นะครับสำหรับ คลิปการแกะกล่อง รีวิวตัวกระเป๋ากล้อง Photo File นะ สำหรับกระเป๋ารุ่นนี้ก็ชื่อ Pro Origin นะครับนะผมซื้อตอน Payday นะได้ 1,190 แต่ตอนนี้ราคาปกติครับ 1,350 ถ้าใครสนใจก็รอช่วงโปรก็หน่อยได้ดีนะครับ จะได้ราคาถูกหน่อย แต่จริงๆตัวนี้มันได้โค้ดลดเลยนะตอนผมซื้อ ก็ได้โค้ดลดก็จ่ายจริงๆเนี่ยก็ ลดโค้ดลดอีก179นะครับก็จ่ายประมาณ 1,018 บาทนะ ก็ ลาไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ